นิสัยของคนที่เริ่มหลุดจากคำดูถูก โดยไม่ต้องเถียงใคร คนที่เริ่มหลุดจากคำดูถูก ไม่ใช่คนที่เถียงเก่ง ไม่ใช่คนที่อธิบายเก่ง แต่คือคนที่หยุดใช้ชีวิตเพื่อพิสูจน์ใคร คำดูถูกไม่เคยฆ่าคน แต่การเอามันมาทิ่มตัวเองซ้ำๆทุกวันต่างหาก ที่ทำให้คนจำนวนมากไม่กล้าโต คนที่หลุดได้จริง เขาไม่ได้ชนะด้วยเสียง แต่ชนะด้วยนิสัยบางอย่าง ที่ค่อยๆดึงเขาออกจากหลุม โดยที่คนดูถูกยังไม่ทันรู้ตัว มาดูกันว่า นิสัยของคนที่เริ่มหลุดจากคำดูถูกมีอะไรบ้าง หนึ่ง นิสัยหยุดอธิบาย และเอาเวลาไปสร้างหลักฐาน ช่วงที่คุณยังไม่มีอะไร การอธิบายจะไม่ช่วยอะไรเลย เพราะคนที่ดูถูกคุณไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ เขาฟังเพื่อหาจุดเหยียบซ้ำ คนที่เริ่มหลุดจะหยุดอธิบายว่า ฉันกำลังทำอะไร แล้วเอาเวลาไปทำให้มันเกิดจริง อย่างแจ็คหม่า เขาไม่เถียงกับคำว่า ไม่มีทาง ไม่เสียเวลาอธิบายวิสัยทัศน์ให้คนที่ไม่เชื่อ เขาแค่สร้างของที่ใช้ได้จริง จนคำดูถูกไม่มีที่ยืน พฤติกรรมที่สร้างการหลุด ไม่อธิบายตอนยังไม่สำเร็จ ใช้ผลลัพธ์พูดแทนคำพูด เงียบเพื่อสะสมพลัง ไม่ใช่ยอมแพ้ วันที่คุณมีหลักฐาน คนจะหยุดถามเองโดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย
สอง นิสัยไม่รับคำดูถูกมาเป็นเสียงในหัว คำดูถูกที่อันตรายที่สุด ไม่ใช่คำที่คนอื่นพูด แต่คือคำที่คุณเริ่มพูดกับตัวเอง คนที่หลุดได้จะรู้ทันว่า นี่ไม่ใช่ความจริง นี่คือความคิดเห็นของคนที่ไม่รู้จักเรา อย่างโฮเวิร์ดชูลส์เขาเคยถูกบอกว่า ไม่มีใครจ่ายแพงเพื่อกาแฟหรอก ถ้าเขาเอาคำนั้นมาเป็นตัวตน Starbucks คงไม่มีวันเกิด พฤติกรรมที่สร้างการหลุด แยกคำพูดคนอื่น ออกจากคุณค่าตัวเอง ไม่เอาความเห็นคนที่ไม่เคยอยู่จุดเดียวกัน มาชี้ชีวิต ไม่ท่องคำดูถูกซ้ำในหัวตัวเอง คนที่หลุดได้ไม่ใช่คนที่ไม่เคยโดนดูถูก แต่คือคนที่ไม่ยอมให้คำดูถูกอยู่ในหัวนาน สาม นิสัยทำต่อ แม้ยังไม่มีใครเห็นค่า ช่วงที่เจ็บที่สุด คือช่วงที่คุณพยายาม แต่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครชม ไม่มีใครให้กำลังใจ คนส่วนใหญ่หยุดตรงนี้ แต่คนที่หลุดจะทำต่อ แม้ไม่มีพยาน อย่างคริสการ์ดเนอร์ เขาเคยนอนข้างถนนกับลูก ไม่มีใครเห็นอนาคตเขา แต่เขาไม่หยุดพยายาม เพราะไม่มีคนเชื่อ พฤติกรรมที่สร้างการหลุด ทำในวันที่ไม่มีแรง ไม่หยุดเพราะไม่มีคนเห็น เชื่อในกระบวนการ แม้ยังไม่เห็นผล ชีวิตไม่ได้เปลี่ยน เพราะมีคนเชื่อ แต่เปลี่ยนเพราะคุณไม่หยุด สี่ นิสัยไม่เอาอดีตมาเป็นข้ออ้าง คำดูถูกมักผูกกับอดีต ฐานะ การศึกษา ครอบครัว จุดเริ่มต้น คนที่หลุดไม่เถียงว่าอดีตไม่แย่ แต่เขาไม่ยอมให้อดีตเป็นคุก อย่างโคโค่ชาแนล เด็กกำพร้า ผู้หญิง ไม่มีตระกูล ถ้าเธอใช้สิ่งเหล่านี้เป็นข้ออ้าง โลกคงไม่มีชาแนล พฤติกรรมที่สร้างการหลุด ยอมรับอดีตแต่ไม่ยอมจำนน ไม่ใช้ต้นทุนต่ำเป็นข้ออ้างหยุดโต สร้างมาตรฐานใหม่ให้ชีวิตตัวเอง อดีตอธิบายที่มา แต่ไม่เคยมีสิทธิ์กำหนดปลายทาง ห้า นิสัยเงียบขึ้น แต่ภายในแข็งแรงขึ้น คนที่เริ่มหลุดจะพูดน้อยลง ไม่ใช่เพราะแพ้ แต่เพราะไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ อย่างดเวนจอห์นสัน จากคนตกงาน มีเงินติดตัวเจ็ดเหรียญ เขาไม่เถียงโลก เขาฝึก ฝึก และฝึก จนโลกต้องหันมามอง พฤติกรรมที่สร้างการหลุด ไม่ตอบโต้ทุกคำ ใช้พลังไปกับการพัฒนา ไม่ใช่ปะทะ ความเงียบของคนที่กำลังโต ดังยิ่งกว่าคำอธิบายพันประโยค คนที่หลุดจากคำดูถูก ไม่ได้เปลี่ยนโลกในวันเดียว แต่เขาเปลี่ยน นิสัยเล็กๆทุกวัน จนคำดูถูกตามไม่ทัน ถ้าวันนี้คุณยังโดนดูถูก ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แปลว่าคุณยังอยู่ในช่วงสะสมแรง อย่าเถียง อย่าอธิบาย อย่าหยุด เพราะวันที่คุณยืนได้จริง คำดูถูกจะเงียบไปเอง โดยที่คุณไม่ต้องพูดอะไรเลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้พูดแทนชีวิตคุณ กดติดตามไว้ นี่คือพื้นที่ของคนที่เคยต่ำ แต่ไม่ยอมอยู่ต่ำตลอดไป